ที่อุ้มชอบผ้าแบบนี้มากอะคือมันเหมือนเป็นผ้าแบบมันๆแบบอย่างเงี้ย เออลองฟังเสียง <laughs> อันเนี้ยใส่กับกางเกงสีขาวหรือว่าใส่กับแบบผ้ากระโปรงอะไรที่มันพลิ้วๆคือแบบน่ารักจริง แล้วก็เป็นกระเป๋าสานมีหมวกคือแบบเลิศขอถือดีๆก่อน เนี่ยทุกคนคือมันมีความ โอ้ยตลกตัวเองคือ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับอุ้มอีกแล้วนะคะ ในช่อง อาร์ อาร์ rrommanee แต่ว่าคลิปนี้ทุกคนคือจะบอกว่าไม่ได้ทำมานานมากแล้วนะคะ ก็คือการ Mix and Match นะคะ แต่ว่าวันนี้อุ้มจะมา Mix and Match ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพราะว่าเราไปเจอของดีของถูก คือจะบอกว่าช็อปเสื้อผ้าของแบรนด์ Lovito นะคะ ราคาแบบหลักสิบหลักร้อยเท่านั้น แล้วคือมันไม่ใช่แค่ราคาถูกทุกคน คือแบรนด์ของเขาอะมันมีให้เลือกเยอะมากนะคะ หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ คือเพื่อนๆสามารถแบบไป mix แบบสนุกได้แน่นอนอะไม่ว่าจะเป็นเสื้อ เสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้นสายเดี่ยวอะไรมีครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าชุดออกกำลังกาย ไปเดท เป็นเดรส เป็นกระโปรง เป็นกางเกงขายาวอะไรคือครบมากๆ แล้วคลิปเนี้ยอุ้มจะมา mix and match ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็คือจะเลือกมาส่วนหนึ่งของแบรนด์เขานะ คือจะบอกว่าขนาดเลือกมาส่วนหนึ่งแล้วดู นี่คือเสื้อผ้าที่แบบอุ้มจะมา mix and match ให้เพื่อนดูนะคะ คือเยอะมากๆ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะมา unbox กันให้ดูแต่ละตัวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอุ้มนะคะ ก็จะขึ้นรหัสของแต่ละตัวไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอารหัสนี้ไปกรอกแล้วก็ช็อปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งเลื่อนหาเนาะ เพราะมันเยอะบางทีก็อาจจะหาไม่เจอนะคะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไป mix and match กันนะคะ ทุกคน อุ้มขอบอกก่อนว่าเรามีเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือมาแจกโค้ดให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ลดเพิ่มไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือนอกจากที่มันถูกอยู่แล้วก็คือลดไปอีกนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าโค้ดขอบอกท้ายคลิปนะคะ ตัวแรกนะทุกคน มา อันเนี้ยแอบแบบแกะเอาไปใส่ถ่ายรูปที่คาเฟ่แล้วหนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ก็คือเป็นตัวเสื้อนะคะทุกคน เป็นแพ็กเกจของเขานะคะ ก็คือเขาจะใส่เป็นถุงพลาสติกแบบนี้มา เป็นถุงซิปแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีแบบชื่อแบรนด์พิมพ์มาตรงนี้ว่า Lovito นะทุกคน จะบอกว่าตัวนี้น่ารักมากๆ เพราะว่าเสื้อน้องเขานิ่มมากนะทุกคน แล้วก็เนื้อผ้าของเขาเป็นเนื้อผ้าร่องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อแบบนี้นะคะ คือปลายอ่ะมันจะมีความเป็นแบบผิวๆตรงนี้เห็นปะ แล้วก็เป็นคอวีแบบนี้นะคะ คนคือชอบแขนของเขา คือแขนมันมีดีเทล คือมันเป็นแขนที่ว่ามันจะแบบเล็กตรงนี้แล้วมันจะมาบานตรงปลายอ่ะ บานตรงแบบข้อมือแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นแขนกระดิ่งแบบนี้คือน่ารักมากๆคือสามารถเอาไป mix ได้กับแบบหลายลุคมากๆไม่ว่าจะใส่กับยีนกางเกงขายาวขาสั้นหรือว่าจะเป็นแบบกระโปรงอะไรได้หมดเลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นสีขาวด้วยแล้วก็เป็นคอวีนะคะคือมันทำให้แบบมันเห็นช่วงนี้เวลาที่ใส่อ่ะมันเห็นช่วงแบบตรงคออะไรเยอะนะคะมันทำให้แบบดูผอมดูตัวเล็กขึ้นนะนี่เลยทริคการเลือกทริคการเลือกเสื้อนะทุกคนตัวแขนกระดิ่งตัวนี้นะคะน่าจะราคาอยู่ประมาณสองร้อยบาทแต่คือเวลาที่เราสั่งใน shopee อ่ะมันสามารถจับคู่แล้วมันก็จะได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอาโค้ดอุ้มมาไปใส่ก็จะได้ลดเพิ่มไปอีกคือแบบน่าจะเหลือประมาณร้อยนิดๆอะไรประมาณนี้นะคะนี่เลยตัวแรก มาตัวที่สองนะคะทุกคนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเสื้อยืด crop แบบนี้นะคะอันนี้น่ารักมากคือเป็นผ้าร่องเหมือนกันนะคะนี่เลย นี่เห็นปะเป็นผ้าแบบร่องๆแบบนี้แล้วคือมีความนิ่มแล้วก็แบบยืดๆอย่างนี้นะคะทุกคน ตัวเนี้ยชอบตรงแบบสีของเขาที่มันตัดกันอะสีเขียวกับสีครีมอะแล้วก็เป็นลายแบบไม้เทนนิสแบบนี้นะคะคือน่ารักมากๆคือเราสามารถแบบใส่ออกไปข้างนอกหรือว่าไปออกกำลังกายใส่กับแบบกางเกงวอร์มอะไรได้เลยนะคะสามารถใส่ได้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงอันนี้น่าจะราคาอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นให้ดูนะคะก็คือเดี๋ยวจะขึ้นรหัสตัวเสื้อตัวนี้แล้วก็ราคาให้ดูด้วยนะคะ น่ารักมากทุกคนไปซื้อกันนะอันเนี้ยแนะนำเลยกับตัวสีขาวเมื่อกี้ อ๋อทุกคนแล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าแบรนด์ของ Lovito อ่ะคือในแต่ละในแต่ละตัวนะคะเขามีไซส์ให้เลือกนะไม่ใช่แบบว่าเป็น free size ไซส์เดียวนะคะมีทั้งแบบ S M L X L อะไรมีครบหมดเลยนะเพื่อนๆสามารถแบบไปเลือกตามไซส์ตามขนาดของตัวเองได้เลยนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือจะเป็นเสื้อแขนยาวนะเป็น crop แขนยาวอันนี้คือน่ารักมากทุกคนอันนี้คือแบบใส่แล้วคือน่ารักจริงๆนี่นะคะ crop สีฟ้านะคะน่ารักมากๆอันนี้คือน่ารักจริงเป็นเหมือนแบบเป็นผูกโบข้างหน้านะคะเป็นสองสองเส้นเนาะแต่แทนการแบบติดกระดุมอะไรต่างๆนะคะนี่เลยก็คือจะเป็นเปิด เนี่ย
เนี่ยเห็นปะคือแบบว่ามันจะเป็นแบบว่า <laughs> ผูก เป็นผูกผูกแบบนี้ทุกคนคือแบบอันนี้น่ารักจริงแนะนำ ถ้าใครแบบใส่คิ้วๆอ่ะ
นี่เลยแล้วก็เป็นแขนยาวแบบนี้นะคะที่ชอบคือชอบความสีของเขากับความผูกโบคือสีมันเป็นสีฟ้าพาสเทลที่แบบว่าไม่ใช่พาสเทลจ๋าสว่างมันเป็นพาสเทลแบบหม่นๆอะแล้วก็เป็นผ้าร่องเหมือนกันนะคะเนื้อผ้าก็จะยืดๆแบบนี้เลย นี่นะคะเดี๋ยวอุ้มแต่งให้ดูนะแต่ว่าจะแต่งคู่กับกระโปรงตัวนี้นะคะทุกคนอันนี้คืออุ้มซื้อแยกมานะคะเพราะว่ามันเข้ากันแล้วมันน่ารักมากๆนะนี่เลยเป็นกระโปรงแบบว่าลายสก๊อตนะคะสก๊อตสีฟ้าเป็นสีแบบฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็เป็นซิปข้างนี่เป็นซิปข้างแบบนี้ เนี่ยเป็นซิปเปิดข้างแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบโลโก้ตรงนี้ อันนี้คือแบบน่ารักมาก นี่ทุกคนเป็นผ่าด้านขวาแบบนี้นะคะ แต่ว่ากระโปรงตัวนี้จะค่อนข้างรัดรูปนิดนึงนะ คือจะเป็นเหมือนแบบทรงตรงๆอะทรงแบบ ทรงตรงแล้วก็รัดรูปแล้วก็มีผ่าข้างนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะใส่ให้ดูเนาะ ก็คืออุ้มมามาจับคู่กับเสื้อตัวนี้นะคะ คือน่ารักมากเดี๋ยวเราไปดูกัน เสื้อตัวต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นตัวสเวตเตอร์นะ ตอนนี้คือแบบอินอะไรกับที่เป็นแบบเสื้อแขนยาวมากๆ ก็คือก็จะเลือกมาค่อนข้างแขนยาวเยอะนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นสเวตเตอร์ ก็คือของแบรนด์ Lovito อ่ะเขามีแบบเสื้อกันหนาวอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อันนี้อุ้มก็เลือกมาตัวหนึ่งนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย ลายเสือแบบนี้นะคะ เป็นแขนยาวแบบนี้แล้วเนื้อผ้าของเขาอ่ะ มันไม่ได้แบบหนาเป็นสเวตเตอร์ขนาดนั้นจนเกินไปนะ ยังมีความเป็นแบบเป็นเนื้อผ้าแบบบางๆอยู่แบบนี้นะ เห็นปะ เออคือมันจะเป็นผ้าเหมือนแบบเป็นผ้าเสื้อยืดแต่ว่าค่อนข้างที่จะหนากว่านิดนึง แต่ว่าไม่ใช่เป็นผ้ายืดนะทุกคน เนี่ย เนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงแขนของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะสเวตเตอร์ตัวนี้คือตั้งใจซื้อมาเพื่อที่จะมาใส่กับกระโปรงสั้น ก็คือเป็นกระโปรงสีดำเป็นแบบลายดอกไม้หรือว่าเป็นกระโปรงยีนอะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือน่ารักมากทุกคนในคลิปนี้นะคะ เสื้อตัวนี้อุ้มจะเอามา mix and match นะคะ กับกางเกงขายาวของแบรนด์ของเขานะ ซึ่งเป็นสินค้าขายดีมากๆนะคะทุกคน อันนี้อุ้มเห็นหลายคนใส่มากนะ นี่เลยเขาก็จะแพ็คมาเหมือนกันทุกทุกตัวเลยนะคะ อันนี้มีหลายสีมากทุกคน แต่ว่าอันนี้อุ้มเลือกมาเป็นสีแบบฟ้าอ่อนๆนะคะ เป็นฟ้าพาสเทลนะคะ เป็นลายแบบลายสกอตเหมือนกันเนาะ นี่เลย เห็นปะ มันจะเป็นลายแบบดำๆเหลืองๆ แล้วก็เป็นฟ้าพาสเทลคือน่ารักมาก แล้วมีหลายสีไม่ว่าจะเป็นแบบสีเขียวสีน้ำตาลอะไรเพื่อนๆสามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นกางเกงขายาวแบบนี้เลย คือเป็นผ้าแบบว่าเป็นผ้าบางๆ คือใส่แล้วไม่ร้อนอะทุกคน เนี่ยเป็นผ้าผิวๆแบบนี้นะคะ คือจะบอกว่าใส่สบายมากตัวนี้ คือสามารถแบบใส่อยู่บ้านชิลๆใส่นอนใส่ออกไปแบบซื้อของกรุบกริบอะไรได้หมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะมาแต่งคู่กับอันนี้นะคะ ก็คือใส่อยู่บ้านให้ดูนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มานะคะทุกคนก็จะเป็นสินค้าขายดีของแบรนด์ของเขาอีกแล้ว อันนี้จะบอกว่าราคาถูกถูกจนตกใจอ่ะสิบเก้าบาทเท่านั้น คือถูกมากไม่รู้จะถูกไปไหน นี่นะคะทุกคนคือเป็นเสื้อแบบ เสื้อสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อครอปสายเดี่ยวนี่เลย น้องน่ารักมากแล้วคือมีหลายสีสีเขียวสีม่วงสีขาวสีดำอะไรคือมีครบแต่เนี้ยอุ้มเลือกสีขาวมาเพราะว่ามันจะได้แบบสามารถแบบแต่งได้หลายๆแบบเนาะสามารถใส่กับกางเกงยีนใส่กับกระโปรงใส่เป็นซับอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะก็เลยเลือกสีขาวมานะคะจะบอกว่าน่ารักมากทุกคนเนี่ยมันเป็น crop แบบนี้แล้วคือราคาแบบสิบเก้าบาทเท่านั้นเอาจริงป่ะควรมีครบทุกสีเพราะว่าถูกขนาดนี้แล้วก็เนื้อผ้าของเขาก็คือเป็นผ้าล่องอีกเช่นเคยแบบนี้นะคะแต่ว่ามันไม่ได้แบบยืดหรือว่าย้วยขนาดนั้นนะทุกคนมันก็แบบว่าเข้ารูปอยู่เด้อใดๆเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะอุ้มจะเอามาใส่กับกางเกงสีขาวทุกคนคือเป็นกางเกงที่แบบเราก็ไปสอยมาเหมือนกันเป็นกางเกงเหมือนแบบขาสั้นตัวนี้อันนี้คือจะบอกว่าน่ารักมากเพราะว่าตัวนี้มันใส่สบายมากทุกคนมันเป็นแบบทรงแบบกางเกงวอร์มขาสั้นแบบนี้นะคะแล้วเนื้อผ้าของเขามันไม่ได้หนาจนเกินไปเพราะว่าบางทีอะไปซื้อกางเกงทรงนี้แล้วเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าวอร์มที่ใส่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนมากเพราะว่าเราใส่อยู่บ้านชิวๆอะไรแบบนี้ใช่ปะแต่อันเนี้ยมันเป็นกางเกงที่แบบว่าใส่แล้วมันเย็นอะมันสบายอะทุกคนคือคือเนื้อผ้ามันไม่ได้แบบ หนาขนาดนั้นอะเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นเนื้อผ้าประมาณนี้แล้วทรงเขาน่ารักมากมีกระเป๋าสองข้างด้วยนะคะอันเนี้ยแนะนำเลยผู้หญิงทุกคนควรมีติดบ้านเพราะว่าใส่อยู่บ้านคือแบบดีจริงทุกคนไปซื้อกันนะแล้วราคาไม่ถึงร้อยหกสิบหกสิบบาทประมาณหกสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะน่ารักมากๆทุกคน คนยังไม่หมดนะคะก็คือยังมีต่อนะต่อมาก็คือจะเป็นเสื้อเป็นเสื้อแบบว่าเสื้อแขนยาวอันนี้คือเป็นแบบเสื้อคลุมนะคะซื้อมาเพราะว่ามันแบบมันน่ารักดีอะดูดิ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นเสื้อที่แบบว่า มันจะพูดว่าคาร์ดิแกนก็ไม่เชิงคือมันจะเป็นเสื้อแบบเป็นผ้าอย่างนี้นะคะเป็นยืดๆหน่อยแล้วผ้านุ่มมากคือผ้านุ่มจริงๆอันนี้คือมันเป็น detail ที่แบบว่าเป็นใส่แบบใส่แขนยาวอะเหมือนใส่กันหนาวแขนแค่นั้นอะเออแบบใส่กันโป๊อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะคือมันจะเป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้นะคะ อันนี้อุ้มเลือกมาเป็นสีแบบ สีเบจเบจน้ำตาลอ่อนๆนะคะเนี่ยแล้วข้างหลังก็คือจะเป็นแบบนี้นะใส่ให้ดู คือผ้าเขานิ่มมากอันนี้คือใส่แบบกันหนาวได้เลยนะ แต่มันจะเป็น crop นะมันจะไม่ใช่แบบว่าไม่ได้แบบยาวมากนะ เนี่ยทุกคนใส่แล้วคือมันเป็นเสื้อที่เหมือนแบบว่าใส่แค่แบบให้มันเป็นแขนยาวอะเออเหมือนกันโป๊เฉยๆประมาณนี้นะคะคือน่ารักมากๆตัวนี้ใส่เลยละกันเพตัวต่อไปนะคะก็คือจะเป็นกระโปรงอันนี้ก็คือเป็นกระโปรงเป็นกระโปรงลายดอกไม้สีดำนี่น่ารักอีกเช่นเคยคือเป็นคนที่ชอบผ้าอะไรแบบนี้มากเลยที่มันเป็นผ้าลื่นๆแบบเนี้ย อันนี้คือเป็นกระโปรงสีดำนะคะทุกคนเป็นลายดอกสีขาวแล้วก็ดอกสีชมพูแบบนี้สลับกันน่ารักมากตัวนี้สามารถใส่ได้กับเสื้อสีขาวเสื้อแบบสีพื้นเรียบๆอะไรได้หมดเลยนะคะเพราะว่ากระโปรงมันมี detail อยู่แล้วนะคือราคาอยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆมั้งตัวนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเอามา mix แล้วจะเป็นยังไงเนาะ กระโปรงตัวต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นกระโปรงยีนสีขาวตัวนี้เลย แต่มันจะไม่ใช่ยีนที่แบบยีนยีนอะไม่ใช่ยีนที่หนาขนาดนั้นเป็นยีนแบบผ้าๆบางๆนะคะ กระโปรงยีนสีขาวแบบนี้นะคะ เป็นปลายก็คือจะเป็นปลายแบบลุยๆขัดๆแล้วก็มีแบบแหวกแบบนี้สองข้างนะคะ นี่เลย แต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง อันนี้อุ้มสั่งไซส์ S แล้วนะ ก็ยังหลวมอยู่นะคะ ตัวนี้ นี่เลยก็คือน่ารักมาก แต่มันเป็นแบบมีกระเป๋าแบบทางข้างหลังด้วยนะสองอัน แล้วก็ข้างหน้าสองอันแบบนี้นะคะ เนี้ยก็คือเป็นยีนสีขาวที่เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนก็น่าจะควรที่จะมีติดบ้านไว้ เพราะว่ามันสามารถ mix ได้แบบหลายแบบหลายสไตล์มากๆ คือสามารถใส่กับเสื้อได้หลายแนวมากๆ แล้วคือมันเป็นสีด้วยความที่เป็นสีขาว มันสามารถใส่แบบสีสันสีดำสีอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่เลย น่ารักมากทุกคน อันเนี้ยอุ้มจะใส่คู่กับเสื้อที่ไปสอยมาอีกยังไม่หมดทุกคน นี่นะคะ อันเนี้ยเป็นเสื้อที่ชอบมาก เป็นเสื้อตัวนี้เลย คือตัวเนี้ยจะบอกว่าเป็นตัวแรกที่เห็นแล้วกดซื้อเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสีเหลืองอ่อนๆใช่ปะ แล้วลายของเขาน่ารักมาก มันเป็นลายเหมือนเชอร์รี่ตรงนี้ แล้วมีเชอร์รี่ข้างหลังตรงนี้ลูกนึง แต่ที่ชอบไปมากกว่าลายแล้วก็สี คือน้องเขามีความแหว่งตรงปลายทุกคนดู เห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถือดีๆก่อน เนี่ยทุกคน คือมันมีความ โอ้ยตลกตัวเอง คือมันมีความจะให้เห็นอย่างนี้นะ เออเนี่ย เห็นปะ คือมันเป็นแบบแหว่งแหว่งแบบนี้ คือมันเก๋ดีเนี่ย มันไม่เหมือนใคร มันเหมือนขาดขาดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถแบบ แมทได้กับหลายแบบมากๆ น่ารักดีอะตัวนี้นะคะ ก็อยากให้ไปซื้อมาลองใส่กันดูนะ ตัวต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมีแผนที่จะไปเที่ยวทะเลนะ แนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเสื้อลายดอกเป็นผูกคอแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเว้าหลังแบบนี้ทุกคน คือน่ารักมาก นี่เดี๋ยวจะใส่ให้ดู คือแบบน้องเขาผูกคอแบบนี้ แล้วราคาน่าจะประมาณร้อยนิดๆมั้ง เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นให้ดูนะคะ เนี่ย แล้วตรงปลายของเขาอะมันจะเป็น เป็นแบบสม็อกแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นอย่างนี้เลย น่ารักมากทุกคน อันนี้ใส่กับกางเกงสีขาวหรือว่าใส่กับแบบผ้ากระโปรงอะไรที่มันพิวๆ คือแบบน่ารักจริง แล้วก็เป็นกระเป๋าสานมีหมวกคือแบบเลิศ perfect อันนี้นะคะทุกคน คือข้างหลังอ่ะ เขาจะเป็นเว้าหลังแบบเว้าเลยอ่ะ เว้าหลังอ่ะ เนี่ยทุกคนอันนี้นะคะ ข้างหลังคือจะปิดอยู่แค่นี้ตรงสม็อกนะคะ ก็คือจะเป็นเว้าหลังไปเลยนะ มีความเซ็กซี่เบาๆ แล้วก็มีความน่ารักผสมกลมกลืนกันอยู่ด้วย คือเหมาะมากๆกับการที่จะไปเที่ยวทะเลนะคะ ถ้าใครกำลังมีแผนไปเที่ยวทะเล แนะนำตัวนี้เลย เนี่ยมันเป็นผ้าแบบผ้าผิวๆ แล้วเป็นลายดอกเป็นสีฟ้า คือแบบน่ารักมาก ตัวสุดท้ายทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายตัวนี้จะเป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้าเบลส์ก็คือมันจะเป็นผ้าที่มีความมันๆแล้วก็เงาๆแบบนี้ นี่เห็นปะมันจะมีความมันๆเงาๆแบบนี้ อันนี้คือเหมาะมากๆสำหรับการที่ใส่แล้วไปเที่ยวกลางคืน ไปแบบดินเนอร์ไปเดทต่างๆ หรือว่าไปแบบ ปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮากรุบๆตอนกลางคืนนะคะ นี่เลยเพราะผ้ามันแบบเนี่ยเห็นปะมันเล่นแสงอะ อันนี้นะคะทุกคนตัวเนี้ยก็คือน่ารักเหมือนกัน เพราะว่า เขามี detail ข้างหน้าแบบนี้นะคะ
อ่ะใส่ซ้อนกันเลยสามตัว นี่ทุกคน <laughs> ทำอะไรอยู่เนี่ย เพื่อเพื่อ เพื่อชาวช็อปทั้งหลายนะคะ เราก็จะใส่ให้ดู เนี่ยมันจะเป็นปิดแค่ตรงนี้นะคะ คือจะบอกว่าน่ารักมากอันนี้ แต่ว่ามันมีเสื้อแขนยาวอยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบว่าอุ้มแต่งออกมาแล้วเป็นไงดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ถอดอันนี้ก่อน
มันจะให้ลุคความเป็นแบบพอใส่แล้วมันจะดูแบบเป็นสาวขึ้นดูโตขึ้นนะคะ ก็สามารถใส่ไปทำงานอะไรได้ด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามิกออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เย้ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เปิดแกะถุงไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะ ครบหมดแล้วนะคะ คือจะบอกว่าเยอะมาก น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบกว่าตัวนะคะทุกคน แล้วอันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่อุ้มได้ไปช็อปมาของแบรนด์ Lovito นะคะ ในแบรนด์ของเขาเนี่ยยังมีเสื้อผ้าอีกหลากหลายแนวหลากหลายแบบมากๆเยอะมากๆที่ยังน่ารักอยู่นะ เดี๋ยวอุ้มก็จะไปช็อปเพิ่มเหมือนกันเพราะว่าแอบกดใส่ตะกร้าไว้บ้างแล้วนะคะ เพราะว่าจะเอาโค้ดไปใส่ทุกคน เพราะว่าโค้ดลดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โค้ดของอุ้มนะคะ ก็คือโลวินะคะ ดับเบิล อาร์ โอ ดับเบิล เอ็ม นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นให้ตรงนี้เลยเนาะ ส่วนวิธีการใช้โค้ดส่วนลดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่แอป Shopee ได้เลยนะ อันนี้เราก็เข้ามาที่แอป Shopee เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหน้าข้างหน้าตัวแอปนะคะ ให้เพื่อนๆกดตรงโค้ดส่วนลดนะคะ เสร็จแล้วให้กดคำว่าใส่โค้ดส่วนลดเนาะ แล้วก็ใส่โค้ดที่อุ้มได้ให้เพื่อนๆไปได้เลยนะคะ ก็คือตัว L O V I นะคะ แล้วก็ R R O M M นะคะ นี่ทุกคนขึ้นมาแล้วเห็นปะส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด สี่ร้อย บาทเลยนะคะ คือคุ้มมากๆ คือเพื่อนๆสามารถแบบช็อปเท่าไหร่ก็ได้แล้ว คือมันก็ลดแบบสูงสุดได้ สี่ร้อย อ่ะ เออ คือลดตั้ง สี่ร้อย คือคุ้มมากนะ นอกจากที่มันจะราคาหลักสิบหลักร้อยคือถูกอยู่แล้ว แล้วมีหลากหลายแบบคือจบที่ร้านเดียวนะคะ อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถแบบกดโค้ดแล้วก็เก็บไว้ในแอปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่แบบเออจะช็อปแล้วก็สามารถแบบใช้โค้ดได้เลยนะ แต่ว่าโค้ดเนี้ยคือเขามีวันหมดอายุนะ คือมันสามารถใช้ได้ถึงแค่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบกำลังอยากช็อปก็คือช็อปซื้อเก็บๆไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าโค้ดไม่ได้มีมาบ่อยๆ แล้วคือจะบอกว่าคุ้มมากๆ อุ้มก็จะไปช็อปเพิ่มเหมือนกันนะคะ ใครที่ช็อปมาแล้วนะคะ หรือว่ากำลังจะช็อปมีตัวไหนที่แบบน่ารักก็เอามาบอกต่อ เอารหัสมาบอกต่อในคอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบให้อุ้มนะทำคลิปเกี่ยวกับแบบพวกเสื้อผ้ามา mix and match ให้ดูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าคลิปหน้าอุ้มจะทำคลิปอะไรนะคะ บ๊ายบาย